โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Street Fighter นะครับผม ก็ขออนุญาตอ่านแบบว่าเป็น display เลยแล้วกันนะครับอ่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ re-ID แบบหลายจอนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มีหลายเซิร์ฟมากๆนะ แนะนำนะครับว่าให้เราเนี่ยทำหลายๆจอแล้วกดลงเซิร์ฟไปก่อนนะครับ มันจะได้แบบว่ามีเซิร์ฟที่เราอยู่ประจำนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาบอกตรงนี้ก่อน ให้เราสร้าง emu ขึ้นมา1อันครับผมอ่ะเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับอ่ะอย่างผมตั้งไว้ตัว M นะครับอ่ะตัว M นะครับ ให้เราเนี่ยใส่เมลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โหลดเกมนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องเข้าเกมอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ โหลดเกมมาไว้ แต่ว่ายังไม่ต้องเข้าเกมนะครับ อันนี้ต้องย้ำเลยว่ายังไม่ต้องเข้าเกมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้เป็น ID Guest นะครับ ให้เราโหลดมาแล้วเอามาเป็นอย่างนี้ครับผม นี่เลย ให้มันเป็นรูปอย่างนี้นะครับ โหลดมาเสร็จปุ๊บเราก็กากบาททิ้งไปครับ ทิ้งไปเสร็จแล้วเราเปิดตรงนี้มาใหม่ กดสร้าง emu clone emu ครับผม เราเลือก emu ที่เราตั้งไว้นะครับ เป็นตัว M เราก็กรอกไปเลยครับผม อยากได้10จอ ก็กด10จอ แต่ว่าค่อยๆเปิดก็ได้ครับ ถ้าใครอยากเปิด5จอก่อน ก็เปิด5จอก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นตัว M ตัว M นะครับ5ตัว M นะครับ ก็จะเป็นแบบ M1 M2 M3 M4 M5 นะครับ แต่ว่าผมตั้งเป็นตัว P แล้วกันนะครับพอมาเป็นตัว P ปุ๊บ ให้เรากดไปก่อนครับ เปิดไปกดเปิดไปนะ กดเปิดไปเลยนะครับ ขอหลายจอสักนิดนึงนะครับ เล่นไปด้วยเนาะกดเปิดมา เราก็กดเข้าเกมครับผม เราก็ขยับจอได้นะครับ ขยับจอตามแต่ละที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับผม เลือกเซิร์ฟเวอร์ลงตอนนี้มีปัจจุบันก็มีทั้งหมด8เซิร์ฟแล้ว ใครลงเซิร์ฟไหนก็ลงเซิร์ฟนั้นไปเลยนะครับผม ก็ส่วนตัวผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนอะ <laughs> จำไม่ได้แป๊บนึงแต่ขอดูกัน อยู่เซิร์ฟเวอร์2นะครับผม ส่วนตัวผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์2เนาะก็ตามนี้เลยนะครับ ที่ผมเล่นอยู่จอทางนี้นะที่ผมกดอยู่นะครับก็กดเข้าไปเซิร์ฟเวอร์2ทิ้งไว้เลยครับผมกดทิ้งไว้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาหลายๆจอก็ได้แล้วก็กดทิ้งไว้เลยเซิร์ฟเวอร์2นะครับทีนี้มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับผม แล้วก็มาเล่นได้นะครับ ให้เราทำไว้หลายๆจอก่อนนะเรากดเข้าไปก่อนเลย แล้วก็เปิดทีละ 3-4 จอ กดลิงก์ตรงนี้นะ กดตรงนี้ กดมาที่ตรงนี้นะครับ Ctrl 9ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรา ลิงก์กับจออื่นๆนะครับ แล้วก็กดเซิร์ฟ2ทิ้งไว้ก่อน แล้วไปโค้ดใหม่ก็กดเซิร์ฟ2ทิ้งไว้ก่อน แต่ว่า หน่วยความจำของเครื่องต้องพอด้วยนะ เพราะว่าเกมมันก็กินพื้นที่ในคอมด้วยนะครับ แล้วก็ มันจะเปลืองเนาะ ถ้าใครแบบว่าพื้นที่ในคอมเยอะนะครับ ก็ทำไว้หลายจอ แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟที่เราต้องการได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบว่า พื้นที่น้อยนะครับไม่ถึง500 จิกก็เปิดแค่ไม่กี่จอก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ทำการมาลงเซิร์ฟนะครับถามว่าอ้าวแล้วเราจะรี ID เนี่ยเรารียังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันนะครับตอนส่งกาชาเนาะแต่ว่านะครับผมไม่สามารถลบบัญชีในเกมได้นะไม่สามารถลบบัญชีในเกมได้ก็ให้เราลบตัวของ emu ไปเลยนะครับถ้าเราไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราต้องการ เราก็กดลบ emu ไปเลยนะครับกดลบไปเลยแล้วก็ไปโคลนในส่วนของตัว M ขึ้นมาใหม่ตัว M อันนี้เราไม่ต้องไปลงนะครับเราไม่ต้องไปกดเข้าเกมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเอามาเป็นตัวของ emu ตัวหลักนะครับที่เราจะเอามาโคลนนะครับอันนี้คือตัวที่เราจะเอามาโคลนเป็นตัวหลักให้เราเนี่ยกดเข้าอันอื่นนะครับที่เราโคลนมาเพราะว่า ถ้าเรากดเข้าอันอื่นไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการ login guest ไปแล้วใช่ไหมพอ login guest ไปแล้วเนี่ยต่อให้เราลบบัญชีเนี่ยมันก็ยังเป็น ID guest เหมือนเดิมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเหลือตัว M ไว้ตัวหนึ่งเพื่อที่จะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปโหลดเกมมาใหม่นะครับแต่ต้องย้ำไว้นะว่าตัว M เนี่ยเราต้องห้ามเข้าเกมนะครับแค่โหลดมาเฉยโหลดเกมมาเฉยนะครับสามารถใช้บัญชีเมลเดียวกันได้หมดเลยแต่ว่าแค่โหลดเกมมาไม่ต้องเข้าเกมนะครับถ้าเราเข้าเกมไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เป็น ID guest เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็กดยังไม่ต้องเข้าเกมเนาะแล้วก็โคลนต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับก็โคลนทิ้งไว้แบบเนี้ยนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้น่ะถ้าเราอยากจะ ทำ ID ใหม่เราก็ลบ ID นี้ทิ้งไปครับที่เราเคยทำไปเนี่ยเราเคยทำไปอันไหนก็ลบทิ้งไปเลยครับ อันนี้ก็ เก็บไปก่อนอันนี้2อันนี้2น่าจะเป็น ID เกมอื่นนะครับแล้วก็ลบทิ้งไปเลยมันจะได้แบบว่าไม่เปลืองพื้นที่ในเครื่องเรานะเราก็ลบทิ้งไปครับปึ๊บ อันนี้เราก็เหลือตัว M ตัว M มาเราก็โคลน emu M ขึ้นมาใหม่โคลนมาเลือก M แล้วก็เปิด5จอ10จอก็แล้วแต่เราไปก่อนนะครับผมแต่ว่าเราห้ามเข้าตัว M นะ โอเคประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะรี ID ได้ตอนไหนนะครับ แป๊บนึง โอเคมาครับรี ID ก็ผ่านบทแรกนะเราจะได้มา10ใบนะครับแล้วก็มากดสุ่มเลย เดี๋ยวมันจะได้จากจดหมายอีก10ใบนะครับผมก็เป็น20ใบเนาะเราก็สามารถมารี ID ได้นะครับแล้วแต่นะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะหาตัวละครไหนนะครับส่วนตัวผมเนี่ยได้ตัว แรง A มา2ตัวนะครับ2ตัวผมก็เล่นเลยนะ รวมตัวแรกด้วยก็เป็น3ตัวนะครับ ตอนแรกมาก็จะมีไม่กี่ตัวหรอกผมเห็นแค่ตัวเนี้ยเนาะผมแดงผมเหลืองแล้วก็ผมชมพูนะครับประมาณเนี้ย ก็กลับเข้าไปนะครับเขาก็จะมาให้เราอัพตัวต่างๆนานา จริงถามว่านานไหมก็นานพอสมควรนะก็เลยแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าจะลงเซิร์ฟเวอร์ไหนแล้วเนี่ยให้เราทำ emu ขึ้นมาก่อนนะครับหลายๆ ID แล้วก็กดเลือกเซิร์ฟไว้ก่อนเลยนะครับกดออกเลือกเซิร์ฟกดออกเลือกเซิร์ฟนะครับเข้ามาหลายๆ ID ก่อนแล้วค่อยมา รีหาทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะเต็มเซิร์ฟครับผมมันจะไม่สามารถเข้าได้เนาะ โอเคประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ถ้าได้ตัวดีมีใครเอาไหม <laughs> เดี๋ยวผมจะแจกนะครับถ้าได้ตัวดีเนาะ เพราะว่าผมมี ID เล่นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนกันนะแต่ว่า ส่วนตัวผมอยู่เซิร์ฟเวอร์2นะ อันนี้ก็เป็น ID ของเซิร์ฟเวอร์3เพราะว่าผมมารีเซิร์ฟเวอร์3ด้วย ใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์3ไหม อ่ะ ID นี้มีทุกเซิร์ฟเลย254 254เซิร์ฟเวอร์3ไปไหนอ่ะ เซิร์ฟเวอร์3ไม่ใช่เนาะน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์4แล้วกัน เซิร์ฟเวอร์4ไหมไม่รู้ว่า จำไม่ได้เซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ย ตั้งมาแล้วกันนะ ตอนนี้เราเวลเท่าไหร่เราเวล6ใช่ไหม เซิร์ฟเวอร์ที่เวล6อ่ะเซิร์ฟเวอร์2อ่ะเซิร์ฟเวอร์4ประมาณนี้แหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันนะครับสุ่มกาชาก็ อย่างที่บอกไปเขาจะแจกมาทางจดหมาย10ใบปึ๊บแล้วก็ไปเก็บมา ก็มาสุ่มกาชา กดไปเลยครับสุ่มกาชา อ่ะได้ครับตัวนี้เป็น rank A แน่นอน จะได้กี่ตัวได้ตัวเดียว มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหน โอ้โห ตัวนี้เก่งไหมเนี่ย ไม่รู้นะตัวไหนเอ้ยตัวนี้ได้2ตัวได้ตัวซ้ำมาด้วย โอเคอันนี้จอนี้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการ re-ID ถ้างงตรงไหนก็คอมเมนต์กันได้เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกัน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเนาะถ้าใครลงเซิร์ฟใหม่ก็ บอกกันได้นะผมจะได้แบบ เลือกเล่นได้ถูกนะครับผมเนาะโอเคมาด้วยกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งนึงแล้วกันนะครับเนาะเอาไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ